อันน่าวันนี้คุณกดไลค์หรือยังนะกดอ่ะกลับมาแล้วกับแป้งบอยนะคะที่อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า I scream Ice cream นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเกมที่มีคนเนี่ยส่งมาให้เราลองเล่นดูนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยดีกว่า คือเหมือนเกมนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เสียงในการเดินทางเหมือนเดิมเลยนะคะ มันจะเป็นเกมไอติมที่เราต้องเดินทางไปให้ถึงโคนให้ได้เว้ยประมาณจะประมาณนี้แหละ เฮ้ย เออ เสียงมันปัญญาอ่อนมาก ไอศครีม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ก็ไม่น่าจะง่าย ไม่น่าจะยาก เฮ้ย เฮ้เฮ้ เฮ้ ยาอา อา เออ เออเอออา นี่ไงล่ะไม่จะยากเลยโอ้ โอ้ โอ้ ยา อ๋อ มันเด้งได้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ บ้าไงก็ติดอี นี่ไงล่ะ โอ้โห เลเวลต่อไป อย่าบอกนะว่า โอ้โห
โอ้โหแม่ง
แม่งแย่แล้วแหละไอ้ไอ้ ยายยายยาย ยาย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 เฮ้ยชิบหายแล้วกูว่าปั๊บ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 ยา มาไอ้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 ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะน้องคนดูก็ประมาณนี้เฮ้ยเราเดินอย่างนี้ก็ได้อ๋อ ฮอ ฮอ ฮอฮอ ฮอ ฮอ เดี๋ยวลองเล่นกับจอยดูเผื่อจะดีขึ้นอ๋อ อ๋อ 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 yes
มันง่ายขึ้นจริงใช่ไหม
เออมันง่ายขึ้นจริงใช่ไหมเอ๊ะ C
อ๋ออันนี้ป่ะ
โน้ตอะโน้ตโน้ต
โน้ต C
เออเอออะฮะ A E
ออกเสียงภาษาญี่ปุ่นปะ
E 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 มึงบอกกูสิอ้าว อะไร อะไร เฮ้ยเมื่อกี้จะได้อยู่แล้วว่า นี่ไงล่ะโหยง่ายจริงเลยอุ้ย เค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  เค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  เออแค่เนี้ยไอศครีมอา อา เราต้องมี skill ในการที่จะหมุนพวงมาลัยอาอา อา ลูกตากูตายไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยอาอ๋อ อาโอ โอ แม่งเอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
อีกล้อง
กูเกี่ยวอะไรครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อต้องอยู่เงียบ
เฮ้ย เฮ้ย
ๆคุยเยอะด้วย <laughs> มีแต่ลมไม่มีเสียง เฮ้ยจังหวะนี้แหละพี่แม่ง
ไปเลย
เย้ กูทำมาตั้งนาน เฮ้ย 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 เฮ้ยโคตรอึดอัดเลยอะตอนเนี้ย คือ หน้ามันคืออะไร เฮ้ย รสช็อกโกแลตนี่
สีอย่างกับปูนซีเมนต์เลย
ไอไอศครีม ไอ คุย ไอศครีม
ฮาก็ได้ทำไมต้องฮีด้วย
นี่ไงล่ะมึง อันนี้ลาวา ไส้ลาวา ลาลาลาวา ชิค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 เก
ลด volume ลด volume
ลาวา chicken yeah is tasty as hell ไม่อะไรอ่ะ ขอไปดูว่าเอ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ไม่มาแล้วใช่ไหมไม่มาแล้ว หุยโดนเกลียนหุยโดนอะไรอ่ะเย็นเย็นเย้ เย้ ไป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 เร็ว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  ยุ้ยมันมันยากจังเลยว่ะแม่งเอ้ย เพิ่งเห็นว่ามันจะใหญ่ขึ้นตามที่กูตะโกนด้วยว่ะเย้ อุ้ยลูกมันใหญ่จริง ยุ้ย โอ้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 ย สีหน้าแห่งความสนุก มึงใครเนี่ยชิวชิว เราต้องค่อยๆเล่นอ่ะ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 เอาง่ายนี่ ง่าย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 โอเคโอ้ยเกือบเกือบเกือบหมีเด้ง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 อะไรอ่ะกินได้ปะฮัลโหล <gasps> ประตูวาร์ปพาข้าไปหาเวกเนอร์เวก
ว่าไปไหนนะ
เวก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 เนอร์เวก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  เวกเนอร์ ไอศครีมเฮ้ยหมีเด้ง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  โคตรสวยจังหวะเมื่อกี้
เพลงเดียว
อ๋ออุ้ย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 เมื่อกี้เกือบได้แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นก็ไม่ได้ยากนี่หว่า อะ แค่เนี้ยอ๋อ กู train มาเยอะ เย้ เย้ เย้เย้ เออเออ เยอะ เยอะ เยอะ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  โอ้ อะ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 กลับมาแล้วกับแป้งบอย อะกลับมาแล้วกับ อะกลับมาแล้วกับเอ อุ้ยหูยสัตว์หนังหมาจริงๆเลยมึงอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะมีเด้ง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 มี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  ห่าละ มีเด้ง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  มันไปไงวะเยอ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 ะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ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  yes โอ้โหแม่งเหงื่อออกมือเลย
ตึงเกิน
ฮัลโหล <gasps> อย่าบอกนะว่าอ๋อ ไม่ได้เราต้องประคองเราต้องประคองอันนี้ไว้ต้องประคองต้องประคองต้องประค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 องพ่อหรือเปล่าขอโทษนะอ๋อมีเด้ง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 เราต้อง
ประคองพ่อไข่
เราต้องดัน กูว่านะมันต้องใช้วิธีแล้วแหละ ไม่ได้อ่ะนี่ไม่ได้เหมือนกันอู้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  อู้
อู้หู
อู้
หู การจะแดกไอติมแต่ละทีมันยากขนาดนี้เลยเหรอวะ อู้อู้อู้
สตรอเบอรี่มรกต ฮัลโหล ฮัลโหล มันตามกูมาเออ เออ เออ
ทรมานจังเลยวะแม่ง
เออ ไม่มันยากจังวะเออ ตกใจ มาอย่างนี้แล้วเหรอเออโอ้โห กูโอ้โห กูท้อเลยเอ้ยก็กลับมาแล้ว กล้อง กล้องกล้อง
อันนี้คือเสียงตอนแบบตรวจงานกูตอนตีสาม
กล้อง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 อีกกล้อง กล้องกล้อง กล้องกล้อง
กู
กล้องกล้องกล้อง yes อีกกล้อง The scream is the impulse of life การกรี๊ดนี่แหละเป็นสัจจะของชีวิต
เรา unleash your scream อ๋อตะโกนที่สุดเลย <laughs>
Yes พระเจ้าจบแล้วป่ะเนี่ย
อืมพระเจ้าพระเจ้าไอศกรีม
โอ้ย และโลกของเราก็ได้กำเนิดขึ้น โลกของการกรี๊ดเฮ้ยจบแล้ว คือ you are so nice cream
<chuckles>
ยี่สิบเก้า บาทให้อะไรกับเราให้ความเจ็บคอเอ้ยมันก็มันดีนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับเกมกรี๊ดไอศครีมนะคะ ถ้าใครอยากไปลองไปเล่นเนี่ยก็ลองไปเล่นได้นะคะใน Steam มีขายนะคะ ราคา ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นก็ไปลองเล่นกันดูนะ เดี๋ยวคลิปนี้
<chuckles> ไม่มีเสียงแล้ว
ขอไปพักคอก่อนละกันแม่งแม่งมันอยู่นะ ก็กดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งคลิปนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าสนุกมากๆจ้าจะได้ดูนะคะดูจนจบคลิปแล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ก็บ๊ายบายจ้าเจอกันจ้า